สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้มาพบกับพี่สีใน อี พี สองจุดสอง นะคะ ซึ่งเรายังอยู่ในเรื่องของอนุกรมนะคะ แต่ว่าจะเป็นอนุกรมประเภทที่สองแล้ว นั่นก็คืออนุกรมผสม ซึ่งเป็นการนำเอารูปแบบของอนุกรมธรรมดามาใช้ในโจทย์ตั้งแต่สองระบบขึ้นไปค่ะ สำหรับตัวอย่างข้อนี้เขาบอกให้เราหาค่าของพจน์ตัวต่อไปของเลขสาม ยี่สิบห้า แปด สิบเก้า สิบสาม สิบสาม นะคะ ให้มาด้วยกันทั้งหมดหกตัวเลขเลยนะคะสำหรับโจทย์นี้ ทีนี้เรามาดูวิธีทำค่ะ เขาบอกว่าให้เราแยกตัวเลขอนุกรมเป็นสองกลุ่มในหกตัวนี้นะคะ ให้แยกเป็นสองกลุ่ม และแยกการหาอนุกรมตามแบบนั้นๆ ในที่นี้เป็นอนุกรมแบบเพิ่มลดทั้งคู่ แต่แตกต่างกันที่ตัวเลขการเพิ่มลดดังภาพนะคะ ดังภาพนะคะ เขาให้มาหกตัวใช่ไหมคะ มีเลขสาม เลขยี่สิบห้า เลขแปด เลขสิบเก้า เลขสิบสาม เลขสิบสาม ตัวอย่างเขาบอกว่าเลขสามตัวแรกไปสัมพันธ์กับเลขแปดตัวที่สาม แล้วก็ไปสัมพันธ์กับเลขสิบสามตัวที่ห้านะคะ สังเกตความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ สามกับแปดห่างกันเท่าไหร่คะ ห้าบวกเพิ่มไปเป็นห้า บวกเพิ่มอีกห้าเป็นแปดนะคะ เพราะฉะนั้นแปดกับสิบสามห่างกันเท่าไหร่คะ ห่างกันห้าก็แปดบวกห้าเป็นสิบสามนะคะ อ่า เรากลับมาดูพจน์ข้างล่างก่อนนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งก่อนนะคะ สำหรับตัวที่สองกับตัวที่สี่ ยี่สิบห้ากับสิบเก้า สัมพันธ์กันยังไงคะ ค่ามันลดลง บอกแล้วค่าลดลงต้องเป็นลบใช่ไหมคะ มันห่างกันหกก็เป็นลบหก ยี่สิบห้าลบหกเหลือสิบเก้า ต่อไปสิบเก้าห่างกับสิบสามตัวที่หกนะคะ ตัวที่สี่กับตัวที่หกห่างกันเท่าไหร่คะ เก้ากับสิบสามห่างห่างกันอยู่หก ก็เอาเก้าไปลบหกค่ะ เพราะค่ามันลดลง เก้า เอ้ย สิบเก้าลบหกเหลือสิบสามนะคะ ซึ่งตัวเลขชุดนี้มันจบแล้วมันไม่ได้ไปต่อ มันไม่ใช่ตำแหน่งที่โจทย์ต้องการ ตำแหน่งที่โจทย์ต้องการคือชุดแรกนะคะ สาม แปด สิบสาม ตัวต่อไปจะเป็นอะไร เราสังเกตนะคะ ตัวอย่างที่เขาให้มาเนี่ย มันเป็นการเพิ่มแบบคงที่ เพิ่มแบบคงที่ ซึ่งเป็นอนุกรมแบบที่หนึ่งของอนุกรมธรรมดานะคะ เพราะฉะนั้น สิบสาม ก็ต้องบวกห้าเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็น สิบแปด คำตอบคือ สิบแปด ค่ะ สำหรับตัวเลขชุดนี้ที่เขาให้มานะคะ เป็นอนุกรมแบบเพิ่มลดคงที่ เพิ่มลดคงที่ เพราะ สาม แปด สิบสาม แล้วก็ สิบแปด ชุด ชุดแรกนี้เป็นอนุกรมแบบเพิ่มคงที่ ส่วน ยี่สิบห้า สิบเก้า สิบสาม เป็นอนุกรมแบบลดคงที่ค่ะ ค่ะสำหรับตัวอย่างที่สองของอนุกรมผสมนะคะ เขาให้เราหาค่าพจน์ต่อไปของเลขสาม สิบสอง หก สิบหก สิบสอง ยี่สิบเอ็ดค่ะ ซึ่งก็เหมือนเดิมค่ะ ก็ แยกอนุกรมออกเป็นสองกลุ่มนะคะ แล้วก็แยกการหาอนุกรมตามแบบนั้นๆนะคะ ซึ่งตัวอย่างที่เขาให้มาเนี่ย เลขสามไปสัมพันธ์กับเลขหก เลขหกไปสัมพันธ์กับเลขสิบสองนะคะ อีกชุดหนึ่ง สิบสองไปสัมพันธ์กับสิบหก สิบหกไปสัมพันธ์กับยี่สิบเอ็ด ทีนี้เรามาดูความสัมพันธ์ตามตัวอย่างที่เขาให้มา มัน กลุ่มแรกนะคะ สาม หก สิบสอง กลุ่มแรกนะคะ สาม หก สิบสอง มันสัมพันธ์กันในลักษณะของการคูณสอง สามคูณสองเป็นหก หกคูณสองเป็นสิบสอง เพราะฉะนั้นตัวต่อไปก็คือ สิบสองคูณสองได้ยี่สิบสี่ อันนี้จะเป็นคำตอบของพจน์ที่เราต้องการหานะคะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ สิบสอง สิบหก ยี่สิบเอ็ด สัมพันธ์กันยังไง สิบสอง อ่า ห่างกับ สิบหก อยู่ สี่ สิบหก ห่างกับ ยี่สิบเอ็ด อยู่ ห้า อ่า ในลักษณะของกลุ่มนี้มันจะสัมพันธ์กันอยู่ในลักษณะของการเพิ่ม บวกแบบเรียงลำดับนะคะ บวกแบบเรียงลำดับค่ะ สังเกตกลุ่มตัวเลขชุดนี้นะคะ กลุ่มแรก สาม หก สิบสอง ยี่สิบสี่ ซึ่งได้คำตอบแล้ว เป็นอนุกรมแบบเพิ่มคงที่ เป็นอนุกรมแบบเพิ่มคงที่ นะคะ ส่วน สิบสอง สิบหก ยี่สิบเอ็ด เป็นอนุกรมแบบ บวกเรียงลำดับ บวกเรียงลำดับนะคะ ก็ สำหรับชุดข้อมูลที่เขาให้มานี้ก็มีสองกลุ่มเป็นอนุกรมแบบที่หนึ่งกับแบบที่สองนั่นเองค่ะ ก็จบในเรื่องของอนุกรม ผสมนะคะ ต่อไปเราจะไปอนุกรม แบบที่ประเภทที่สามกันนะคะ ประเภทที่สามจะเป็นเรื่องของอนุกรมหลายชั้นค่ะ